ก็เลยต้องซื้อเครื่องเนี่ยแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอ่ะเปิดตรงนี้ก่อนครับ
ต้องเปิดก่อน
ใช่แล้วอ้อมไปฝั่งนู้นก็ได้ครับจะง่ายกว่า
อ่าฮะ
อ่า ลองดูนะครับ
อืม
ได้ไหมครับ อ๋อได้
เออไม่ยาก
ไม่ยาก
เออเก่งใช้ได้
แค่นั้นเองครับเนี่ยเครื่องมันร้อนแล้วก็ไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันแล้ว
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก อ๋อ
เนี่ยครับแล้วก็ค่อยๆเร่งแต่ว่าตอนเร่งก็จะไม่ต้องมีคนอยู่นิดนึงครับ
อืม อ๋อ โอเค
อ่า
โอเค
แล้วก็ดับเครื่องตัวนี้
โอเคค่ะ
เท่านี้ครับ
อืม
โอเคครับง่ายอยู่นะครับ
แล้วการเติมน้ำมันนี่คือเราเติม
ก็ตอนนี้น้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้น้ำมันเบนซินอยู่ตรงนี้
จ้ะ
น้ำมันเบนซินก็พวก เบนซินนะครับ 95 91อะไรเงี้ยแก๊สโซฮอล์ได้อยู่ครับ
อือหือ จ้ะ
นะเติมเข้าไปได้เลยนะครับแต่ไอ้ตรงเนี้ยเปลี่ยนทุก3
จ้ะ
เดือนเขาเรียกน้ำมันเครื่อง
อื
จริงๆถ้าไม่เป็นจริงๆยกไปให้ร้านมอไซค์ก็ได้ครับ
ม โอเค
อันนั้นง่ายเลยเขาก็ถ่ายเขาก็เทออก
ใส่น้ำมันเครื่องให้
แล้วก็ใส่เข้าไป
อืม
ง่ายกว่ามอไซค์ครับผม โอเค